สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิพิธภัณฑ์ Website on Tour ในขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่เว็บไซต์ของ National
Gallery
of Art วอชิงตัน ดี.ซี ค่ะ เราจะพาท่านเข้าสู่โลก National
Gallery.
of Art
พิพิธภัณฑ์ National Gallery of Art จัดตั้งอยู่ที่วอชิงตัน ดี.ซี สหรัฐอเมริกา โดยแผนผังจะแสดงให้เห็นถึงเส้นทางไปยังอาคารตะวันตกและอาคารตะวันออก รวมไปถึงสวนประติมากรรมที่จัดตั้งอยู่ใกล้เคียงกับถนน Constitution Avenue นอกจากนี้ยังมีอนุสรณ์น้ำพุเมลรอนที่อยู่ด้านหลังสุดของพิพิธภัณฑ์อีกด้วย โดยจุดเด่นของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ นั่นก็คือได้มีการสร้างอาคารให้เข้ากับยุคสมัยของผลงานศิลปะที่ถูกนำมาจัดแสดงอีกด้วย ซึ่งประกอบไปด้วยอาคารสองหลัง ได้แก่ อาคารตะวันตก และอาคารตะวันออก ซึ่งเชื่อมต่อกันด้วยทางเดินใต้ดิน อาคารตะวันตกถูกออกแบบโดยสถาปนิกจอห์น รัสเซล โฟร์โครงสร้างเสร็จสมบูรณ์และได้รับการยอมรับจากประธานาธิบดีแฟรงคลิน ดี รูสเวลต์ในนามของชาวอเมริกันเมื่อวันที่ 17 มีนา ค.ศ. 1941 ในช่วงเวลาที่สร้าง โครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างหินอ่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก พิพิธภัณฑ์นี้ได้นำเสนอนิทรรศการสุดพิเศษตลอด 363 วัน ซึ่งส่งผลให้สถานที่แห่งนี้เป็นหอศิลป์ที่ดีที่สุดในโลก และแสดงให้เห็นถึงพัฒนาของศิลปะตะวันตกและยุคกลางจนถึงปัจจุบันอีกด้วย โดยพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ไม่ต้องเสียค่าเข้าชมแต่อย่างใด และมีเวลาทำการตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา โดยจะเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ตลอดสัปดาห์ และจะมีวันปิด นั่นก็คือในวันคริสต์มาสที่ 25 ธันวา และวันปีใหม่ วันที่ 1 มกรา วัตถุประสงค์ของพิพิธภัณฑ์ National Gallery of Art ทำหน้าที่รับใช้ชาติโดยการตอบรับทุกคนในการสำรวจและสัมผัสผลงานศิลปะ และความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์ร่วมชาติ
โดยเมื่อกดเข้าชมเว็บไซต์ สิ่งที่ทางเว็บไซต์แสดงให้เราดูทันทีคือ การประชาสัมพันธ์นิทรรศการที่ถูกจัดขึ้นตามนิทรรศการในช่วงแต่ละเวลา ซึ่งสามารถเข้าชมนิทรรศการออนไลน์ได้ มีทั้งงานล่าสุด งานที่กำลังจะจัดขึ้น และงานที่ผ่านไปแล้ว ผลงานที่หอศิลป์สะสมและดูแลรักษามาตลอด ตั้งแต่ผลงานที่จัดแสดงที่มีชื่อเสียงในไฮไลท์ ไปจนถึงการค้นหาผลงานศิลปะและศิลปะได้อย่างอิสระ ซึ่งมีทั้งประเภทจิตรกรรม ประติมากรรม ภาพพิมพ์ ภาพสเก็ต ภาพถ่าย มณฑนศิลป์ และอื่นๆ ซึ่งสามารถกดเข้าชมได้ผ่านการกดเข้าไปที่ Collection และที่สำคัญเมื่อกดเข้าไปดูแต่ละชิ้นงาน สามารถกดเข้าไปที่ชื่อผู้สร้างสรรค์ผลงาน เพื่อเข้าสู่หน้าประวัติผู้สร้างสรรค์ผลงานที่มีข้อมูลศิลปิน พร้อมทั้งชิ้นงานอื่น ๆ ที่ศิลปินท่านนั้นเป็นผู้สร้างสรรค์ให้ได้ดูเพิ่มอีกด้วยค่ะ มีหน้าคำแนะนำการสร้างสรรค์กิจกรรมการเรียนรู้ศิลปะของคนในแต่ละช่วงวัยสำหรับครูที่ต้องการหาแนวทางการสอนศิลปะ โดยสรุปคำแนะนำที่ได้มาจากเว็บไซต์ มีทั้งกิจกรรมระดับเกรด 1-2 กิจกรรมระดับเกรด 3-5 กิจกรรมระดับเกรด 6-8 และกิจกรรมระดับมหาวิทยาลัย มีแหล่งข้อมูลในห้องศึกษา คอลเลกชันรูปภาพ ห้องสมุด และหอจดหมายเหตุของหอศิลป์ ทำให้นักวิจัยสามารถศึกษาศิลปะในเชิงลึกได้
เกม Artle เล่นด้วยวิธีการทายภาพว่าภาพที่เห็นเป็นผลงานของศิลปินท่านใด โดยมีภาพทั้งหมด 4 ภาพต่อ 1 ศิลปิน เมื่อเล่นเสร็จแล้วสามารถกดชื่อภาพที่ปรากฏขึ้นมา เพื่อเข้าไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมของภาพได้ ซึ่งขอแอบกระซิบว่าจะมีการเปลี่ยนคนไปในแต่ละวัน และสามารถเล่นย้อนหลังได้ จากนั้นให้กรอกชื่อศิลปินลงไปในช่องคำตอบใต้ภาพ หากไม่สามารถตอบได้ในรูปแรก เราสามารถกด skip ได้เพื่อไปดูภาพถัดไปเผื่อจะเป็นผลงานที่เรารู้จัก และสามารถกดส่งคำตอบ สิ่งที่ปรากฏต่อมาก็จะเป็นคำเฉลยและข้อมูลของภาพ จากประสบการณ์และความยากง่ายของแต่ละวัน ขึ้นอยู่กับความมีชื่อเสียง และความมีเอกลักษณ์ของผลงานศิลปินแต่ละท่าน จากการเล่นเกม Artle ในระดับ Easy ที่นิสิตเลือกทำให้สามารถตอบชื่อศิลปิน เจ้าของภาพได้ตั้งแต่ภาพแรก โดยไม่ต้องเปิดภาพอีก 3 ภาพเพื่อมาวิเคราะห์เลย เมื่อตอบถูกแล้ว ชื่อภาพทุกภาพก็จะปรากฏขึ้น นิสิตจึงเข้าไปดูภาพทั้ง4ภาพอย่างสนใจ ทำให้อ่านข้อมูลอย่างละเอียด และรู้จักผลงานของวินเซนต์แวนโกะมากขึ้น แม้ว่าจะจำทีแปลของเขาได้อยู่แล้ว หลังจากนั้นนิสิตก็ได้มีโอกาสกดเข้าไปเล่นเกมในภาพอื่นๆ อีกมากมาย และสุดท้ายยังมีวิดีโอให้ความรู้ต่างๆ ซึ่งสามารถเลือกเข้ารับชมได้ตามความสนใจของเราอีกด้วย
สามารถใช้เพื่อการศึกษาพัฒนาการ การสร้างศิลปะของศิลปินได้ จากการที่ทางเว็บไซต์มีการสร้างหน้าประวัติศิลปิน และภายหน้าดังกล่าวมีผลงานของศิลปินนั้นให้หลากหลายช่วงเวลาให้ได้ชม สามารถใช้ในการศึกษาการทำงานของศิลปินได้ นอกจากจะสามารถศึกษาขั้นตอนการทำงานของศิลปินได้อีกด้วย เพราะทางเว็บไซต์ยังมีการแสดงภาพสเก็ตของศิลปินที่มีชื่อเสียงเอาไว้อีกด้วย ผู้ที่มีความสนใจจะศึกษาด้านการออกแบบเชิงพาณิชย์ สามารถเข้าหน้าช็อปของทางพิพิธภัณฑ์ ในการศึกษาเรื่องการออกแบบสินค้าที่ระลึกได้อีกด้วย เพราะมีการดัดแปลงผลงานจากศิลปะชื่อดังและเอกลักษณ์ของศิลปินที่มีชื่อเสียง มาสร้างเป็นสินค้าจำนวนมาก สำหรับครูหรือบุคคลธรรมดาที่ต้องการจะหาแรงบันดาลใจในการสอนศิลปะ ตัวเว็บไซต์ของพิพิธภัณฑ์ก็จะมีตัวอย่างการจัดกิจกรรมศิลปะให้ได้เลือกศึกษา และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ จะมีตั้งแต่ระดับอนุบาลไปจนถึงระดับมหาวิทยาลัย
เมื่อกี้มันอะไรเนี่ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย